สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับฌอเฌอเล่าเรื่อง ที่จะนำเรื่องราวดีๆ มีสาระมาฝากกันนะคะ หลังจากไร้สาระมาเป็นเดือนๆแล้วค่ะ ครั้งนี้เรามาทำความรู้จักกับการ grounding กันนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินและได้ฝึกกันมาบ้างแล้ว ส่วนใครที่เพิ่งได้ฟัง เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ เทคนิคการตั้งหลัก หรือ grounding techniques คือวิธีง่ายๆ ที่ช่วยพาใจเรากลับมาสู่ปัจจุบัน เวลาที่รู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือเหมือนทุกอย่างกำลังท่วมท้น เมื่อร่างกายเข้าสู่โหมดสู้หรือหนี หัวใจจะเต้นแรง หายใจถี่ แต่การทำ grounding จะค่อยๆ ดึงเราให้กลับมาสงบ หายใจเป็นจังหวะ แล้วรับรู้ได้ชัดเจนขึ้นว่า เรายังอยู่ตรงนี้ ปลอดภัยดี เทคนิคยอดนิยมคือ 5 4 3 2 1 ลองมองหาสิ่งที่เห็นอยู่รอบตัว 5 อย่าง สัมผัสสิ่งของใกล้ตัว 4 อย่าง ฟังเสียงเบาๆ รอบๆ 3 อย่าง สังเกตกลิ่น 2 อย่าง แล้วรับรู้รสชาติเล็กๆ เพียงหนึ่งอย่าง นอกจากนี้ คุณอาจลองหายใจลึกๆ เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า หรือกำมือแน่นแล้วค่อยๆ คลายเพื่อรับรู้สัมผัสของร่างกาย บางครั้งการนับถอยหลัง หรืออธิบายวัตถุรอบตัวอย่างละเอียดก็ช่วยเบี่ยงความสนใจ จากความคิดที่รุมเร้าได้เช่นกัน Grounding Techniques ไม่เพียงแค่ช่วยลดความเครียด แต่ยังพาเรากลับมาเชื่อมกับตัวเอง และอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างอ่อนโยน ฌอเฌอเล่าเรื่อง ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังถึงตรงนี้ หากมีเวลาเพื่อนๆลองฝึกกันดูนะคะ แอดลองทำแล้วรู้สึกสงบกายสงบใจมากๆเลยค่ะ